ว้ายใส่ลงไปเลย
ไม่
ปล่อยสิแล้วคือแม่ก็นั่งรีวิวเฌอแตมก็นั่งตะไบเล็บ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเปิดถุงจากไดโซกันอีกแล้วนะ
สวัสดีค่ะ เฌอแตมขอเปิดอันนี้ก่อนเลยได้ไหมคะ
<laughs> อันไหน
อันนี้
อันนี้เหรอจริงๆแล้ววันนี้นะแม่ไปซื้อของที่เหมาะมากในช่วงที่โควิดกำลังกลับมาแบบนี้นะคะแต่ว่าเฌอแตมอยากดูอันอื่นก่อนเดี๋ยวเรามาดูสิว่าเฌอแตมสนใจอะไร
อันนี้
นี่สิ่งที่เฌอแตมสนใจตอนนี้นะคะคือ nail polisher ตะไบเล็บ3ขั้นตอนนะคะซึ่งอันเนี้ย
เล่นยังไง
เล่นสนุกมากเลยนะแม่ชอบ
แม่เคยเล่นแล้วเหรอคะ
แม่เคยใช้แล้วคือจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นก้อนๆเดี๋ยวแม่แกะออกมาให้ดูเขาจะเขียนว่ามี 3 step นะคะแล้วก็มี3ด้านมี3สีด้วยมีสีฟ้าสีเขียวสีชมพูนะคะแล้วก็จะเขียนนะคะ
ขอดู
step 1 step 2 step 3นะวิธีการใช้นะคะก็คือเอามาตะไบเล็บค่ะแต่ว่าเราต้องลองก่อนนะว่ามันจะเหมือนกับที่แม่คิดหรือเปล่าแม่จะตะไบเล็บ
แม่คิดว่ายังไงเหรอ
แม่คิดว่าทำเสร็จเล็บเราจะเงาเหมือนทายาทาเล็บสีใสอะเดี๋ยวมาลองดูนะเดี๋ยวแม่จะลองนะคะ step 1นะเอานิ้วชี้นะ step 1เสร็จไปแล้วนะคะก็ยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ต่อไป step 2ค่ะ ก็ยังไม่รู้สึกแตกต่างนะ อันนี้คือนิ้วที่แม่ตะไบนะคะผ่านไป2 step step 3ค่ะต่อไป step 3เฌอแตม มันจะต้องเจ๋งเอา step นี้แหละ <gasps> เป็นไงอะ
ทำได้ไง
<laughs> สุดยอดปะล่ะ
สุดยอดอ่ะ
นี่ค่ะพอเสร็จ step 3เห็นไหมดูออกไหมอะนิ้วนี้นะคะ
อ๋อ
เงากิ๊กเลยเห็นไหมนิ้วอื่นจะเฉยๆแต่นิ้วนี้จะเงาเหมือนแบบเหมือนเราทายาทาเล็บสีใสๆนะคะ นี่อุ้ยดูสิเฌอแตม
ขอลองทำมั่ง
อุ้ยนี่แม่ซื้อมาเยอะมากเลยอะเพราะว่าตอนเนี้ยที่ไดโซอะค่ะของที่เขาแบบว่าติดสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้นะจะเป็นซื้อ1แถม1แม่ก็เลยได้มาหลายชิ้นน่ะอันนี้เป็นตัวแถมนะตอนแรกที่แม่สนใจนี่ค่ะแม่ไปซื้ออันนี้มาแล้วเขาก็มีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้นะคะก็เลย
ไหนอะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้แถมอีกหนึ่งแม่ก็ไปหยิบอันนี้มาปากกาไวท์บอร์ดนะคะแต่เป็นปากกาไวท์บอร์ดที่
ที่เป็นปากกาไว้บอก
<laughs> อีกข้างเป็นยางลบนี่ปากกาไวท์บอร์ดอ๋อไม่ใช่อีกข้างฝาปากกาเป็นยางลบเนี่ยดูสิสะดวกเนาะ
เหมือนเวลาที่แบบว่า
เฮ้ยแล้วเป็นแม่เหล็กด้วยอ่ะเฌอแตม
แบบเวลาที่เราโกรธใครก็ ป๊ะ
ไม่ได้โอ้สะดวกขั้นสุดน่ะ I love you นี่ I love you นะคะแล้วก็ไม่ love แล้วดื้อนะก็ลบเลย เด็กดื้อไม่รักแหละลบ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 นี่อุ้ยอันนี้สะดวกมากเลยอ่ะมีเหมือนกันกับแบบนี้นะคะอีกอันนึงซึ่งอันเนี้ยใน1แพ็คมี2แท่งเป็นสีดำกับสีแดงอยากให้เป็นสีน้ำเงินจังเลยเราจะได้มีครบทุกสีนะแต่เขาเป็นสีดำกับสีแดงเหมือนกันเลยนะคะก็คือฝามียางลบแล้วก็เป็นแม่เหล็กเรามาลองสีแดงกันแต่อันนี้จะเป็นเส้นเล็ก Tam Story กับเส้นเล็กประมาณนี้สิ่งที่ได้แถมมานะคะคือกล่องใส่กระดาษทิชชู่
ครับ
วิน่ารักอะน่าไปวางหัวเตียงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วคือแม่ก็นั่งรีวิวเฌอแตมก็นั่งตะไบเล็บ เอ๊ะวิน่ารัก น่ารักไหม น่ารักน่ารักอันนี้ชอบแล้วก็สิ่งที่แม่บอกว่าเหมาะกับช่วงโควิดนี้นะคะสิ่งนั้นก็คือนี่ปลอกสวมนิ้วแบบสี10ชิ้นขนาดใหญ่นะคะ
ลอง
โอ้ยเอาไว้ทำไมคะทุกคนไปกดลิฟต์ ติดติดกดลิฟต์แล้วกดอะไรอ่ะแพ็คหนึ่งอ่ะมี10อันเลยนะหรือเราใส่3อันอย่างนี้แล้วก็ไว้จับลูกบิดจับประตูปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ไงเฌอแตมเล่นไม่ได้
ทำไม
เพราะว่ามันเป็นของผู้ใหญ่ค่ะนี่แม่มีของเด็กมาให้
แม่ฉันตกใจนะ
<laughs> ทำไมอ๋อกลัวตำรวจจับเหรอ
เชิญแจม
เฌอแตมเล่นไม่ได้ทำไมกลัวตำรวจจับเหรอแม่โวยวาย
เสียงอย่างแบบอย่างดันสลันเลย
แกล้งไงแกล้ง เจอแล้ว
อ่ะ
อันนี้นะคะคือแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าสำหรับเด็กหรือเปล่าแต่ว่าแม่ดูแล้วชิ้นเล็กไงปลอกซิลิโคนสวมนิ้วนะคะขนาดไซส์ M นะมาวิน่ารักอันนี้จะมีสีเขียวฟ้าชมพูอ่ะลองใส่นิ้วสิโอ้ยได้โอ้ไม่ต้องนิ้วก้อยหรอกเฮ้ย
นั่งแต่นิ้วก้อย
แม่ใส่ไม่ได้เฌอแตมใส่ได้นิ้วโป้งไอ้นิ้วชี้อันนี้แหละเป็นของเฌอแตม
อ๋อ
แอะ
ไม่ค่อยขาไม่ค่อยขา
ใส่ได้เลยใช่ไหมแม่ว่าเวลาเราไปเราใส่แค่นิ้วชี้ก็พอแล้วเพราะเวลาเราจะกดลิฟต์หรือกดอะไรอ่ะส่วนใหญ่เราก็ใช้นิ้วชี้ไหมอ่ะถ้าต้องการใส่ทุกนิ้วนะคะต้องอันนี้ค่ะถุงมือ
ก็อยากได้
จริงๆมันเป็นถุงมืออเนกประสงค์นะคะใช้แล้วทิ้งเราก็เอามาเวลาจะสัมผัสอะไรที่ต้องสัมผัสร่วมกับคนอื่นนะคะก็ใส่ถุงมือเอาไว้
ทำไหนแค่สีนิ้วนี้
ทำไมอ่ะหลวมไปหรอ
ไม่ใช่รวมไปค่ะ นิ้วโป้ง
เอาเมื่อกี้บอกนิ้วก้อย
ขอโทษค่ะจะต้องใส่อันนี้
กล่องนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นไซส์ M นะมีทั้งหมด100ชิ้นนะคะในกล่องนี้แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยอะเวลาจะใช้อะ แต่อันนี้เป็นขนาดผู้ใหญ่สมมติว่าแม่จำเป็นต้องออกจากบ้านไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อที่จะซื้อของเข้าบ้านซื้อเสบียงอะไรอย่างนี้นะแม่ก็สามารถเดินแล้วก็ใส่ถุงมืออย่างนี้จับรถเข็นจับอะไรได้เลยจะกดลิฟต์บิดลูกบิดอะไรก็ได้เพราะว่าหุ้มทั้งมือแล้ว
อันนี้ใส่ไม่ได้
เฮ้ย
เราจะใส่กระถิ่นในนี้
ไหนดูสิชี้ก่อนนี่อันนี้พอดีพอดีกับขนาดเฌอแตมจริงๆด้วยค่ะ
แต่นิ้วโป้งใส่ไม่ได้แก
ต่อไปนะคะเป็นหน้ากากค่ะซึ่งแต่ก่อนอ่ะไดโซมีหน้ากากหลายแบบนะแต่ว่าครั้งนี้ที่แม่ไปอ่ะเหลือแบบนี้แบบเดียวแล้วนะช่วงนี้คนน่าจะซื้อหน้ากากกันเยอะนะคะเขาบอกว่าเป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้าก๊อซแต่แม่ไม่รู้ว่าเป็นผ้าก๊อซอ่ะมันจะกันอะไรได้ยังไงขนาดไหนเนาะเป็นผ้าก๊อซหนานะ
เป็นผ้าก๊อซเลยเหรอ
ในหนึ่งถุงมี2ชิ้นเพราะฉะนั้นชิ้นละ30 บาทเลยอะแต่ก็เป็นผ้าอย่างเงี้ยค่ะเหมือนหน้ากากของเมลจังเลยเหมือนหน้ากากที่ตุ๊กตาเมลจังไม่สบายแล้วใส่อะเป็นผ้าก๊อซหนาๆ4ชั้นเลยทุกคน แม่ว่ากันได้นะแต่ก็เล็กอะจะแต่มาลองสิ
โอ้ย หายใจไม่ออกแม่
เป็นหน้ากากสไตล์ญี่ปุ่นน่ะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาปิดก็จะปิดอยู่แค่นี้ แม่คิดว่ากันได้นะเพราะหนามาก
อันที่จะจำสนใจอีกอัน
อะไรต่อไปค่ะสิ่งนี้นะคะน่ารักดีอะเป็นเม็ดเม็ดกลมๆนะหน้าตาเหมือนลูกอมแต่ว่าไม่ใช่ลูกอมนะคะนี่
มันลูกอม
ไม่ใช่นะลูกกินไม่ได้นะอันตรายทีเดียว
อ๋อเครื่องซักผ้าแล้วกัน
เครื่องซักผ้าไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำยาซักผ้า
อ๋อหรือว่าเป็นทิชชู่พกพา
ใช่ คือผ้าขนหนูค่ะคือผ้าขนหนูนี่สองอันนี้เป็นแบบหน้าตาเป็นแบบนี้น้ำเรามาแล้วอันแค่นี้เองนะคะแล้วก็เขียนว่าเป็น towel เป็นผ้าขนหนูนะคะที่เขาอัดมาไว้นะเป็นเม็ดกลมๆนี่
นี่นะคะน้ำ พี่ตั้มขอลองแต่มือยังเปียก
กินไม่ได้นะกินเข้าไปแล้วมันไปบานอยู่ในพุงตายเลยนะคะอ่ะใส่น้ำเลย ใส่เลยว้ายใส่ลงไปเลย
มา
ปล่อยสินี่ทุกคนเห็นไหมอะใส่ปุ๊บก็เด้งออกมาเลย ไหนดูสิว่าผืนแค่ไหนอะ
ฉันตำอยากลองเล่นกับอันใหญ่
เดี๋ยวสิ
โอ้เป็นทิชชู่เปียกเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นผ้าเลยเป็นผ้าเช็ดมือแต่ว่าก็คือใช้แล้วทิ้งนะเราก็พกพาเอาไว้เผื่อว่าต้องมีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เช็ดหรือใช้อะไรแบบนี้นะก็ควักมาแล้วก็โดนน้ำนิดเดียวเองก็ฟู่ออกมาแล้วอะ
มันถึงห้ามกินไงล่ะ
ใช่ไปบานในพุงละงงเลยนะคะทุกคนผืนเท่านี้ใหญ่นะใหญ่นะโอ้อ่ะเชิญแต่ในขอดู
อันนี้ที่ขอลองทดสอบอะไรบางอย่าง
ยืนให้พี่ๆดูก่อน
นี่นะคะอันนี้จะใหญ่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 
ใช่อันนี้ขนาดใหญ่กว่าอ่ะดูสิตอนโยนเอาลงน้ำให้พี่ๆดูด้วย
ฉันขอลองจุ่มหน่อย
ฟูยัง
ปุ๊บ
ใส่น้ำลงไปเลย ใส่ลงไปเลย
ว้าว ว้าว จุ่ม
ใส่ปล่อยเลยปล่อยเลยบานแล้วเห็นไหม
ว้าว
ปล่อยสิ เอามือออกมา กลางว่านี่แค่ไหนคืออันเล็กนะคะถุงหนึ่งอ่ะมี20ชิ้นนะขนาด16เซนคูณ26เซนโว้อันนี้ใหญ่อ่ะไหนดูซิเทียบกันนี่ใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะส่วนอันใหญ่นี่นะคะในถุงหนึ่งเนี่ยมี8ชิ้นขนาด21เซนคูณ26เซนโอ้ใหญ่จริงใหญ่จริงแม่นึกออกแล้วล่ะเวลาที่เราไปเที่ยวนะคะหรือเราเดินทางนี้นะเฌอแตมเคยไปไม่สบายเวลาที่เดินทางไม่ได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นไปญี่ปุ่นแล้วตัวร้อนจีเราก็ต้องใช้การแบบเช็ดตัวหนักมากเช็ดตัวบ่อยมากแล้วบางทีเวลาไปอ่ะเราไม่ได้มีผ้าหลายๆผืนแบบผ้าขนหนูเช็ดเล็กไว้เช็ดตัวหลายผืนใช่ไหมคะคืออย่างเช็ดตัวเด็กอ่ะแม่จะเอาผ้าเนี่ยหนีบไปตรงจักแร้2ผืน หนีบตรงจักแร้แล้วก็หนีบคออะไรอย่างเงี้ยแบบจุดที่เราร้อนอ่ะทำให้ไข้ลดแล้วก็ตอนนั้นเราไปเที่ยวกันอ่ะเราไม่มีแม่ก็ใช้ถุงเท้า ถุงเท้า
จริงเหรอ
ชุบน้ำจริงชุบน้ำไม่เปียกหรือจะยอมเป็นไข้ล่ะตอนนั้นไปญี่ปุ่นนะเดี๋ยวจะชักถุงเท้าสะอาดนะคะชุบน้ำให้เปียกแล้วก็สุกไปตามจักแร้แล้วก็คออะไรอย่างเงี้ย
แม่อยู่
<laughs> ทีเนี้ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถพกไปเป็นเม็ดได้นี่ไงมีประโยชน์นะเนี่ยพกไปเป็นเม็ดเม็ดไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราก็แช่น้ำบานแล้วเราก็เช็ดได้อ่ะต่อไปเรามาดูกันซิว่าอะไรต่อไปค่ะคือสิ่งนี้คือเน็ตนะคะที่เราจะครอบผมให้เป็นกลมๆนะเวลาที่เราอาจจะแบบใส่วิกต่อผมหรืออะไรแบบนี้อันนี้เป็นไซส์เล็กใน1ถุงมี2อันนะแม่จะเอามาเอาไว้ทำผมเฌอแตมนะคะ
มันก็เลย
แล้วอันเนี้ยเขามีสติกเกอร์สีชมพูค่ะซึ่งสติกเกอร์สีชมพูแปลว่าซื้ออันนี้1ชิ้นจะได้ฟรี2ชิ้นที่สติกเกอร์สีชมพูเหมือนกัน
ฉันต้องขอแกะอันนี้ออก
ได้ซึ่งแม่ก็ไปหยิบอันนี้มาค่ะมีสติกเกอร์สีชมพูเหมือนกันอันนี้ก็เลยได้มาฟรีนะคะสิ่งนี้คือกิ๊บดำทั่วไปแหละแต่ที่ไม่ทั่วไปคือกล่องใส่กิ๊บดำน่ารักดี
ไหนคะขอดูหน่อยว้าว
เปิดมามีกระจกด้วยก็ไว้เก็บกิ๊บดำได้นะคะ กับอีกอันนึงเพราะว่าเขาบอกว่าได้2ชิ้นนะคะแม่ก็เลยหยิบนี้มาหัวใส่กุญแจ แม่เลือกมาเป็นลายกระต่ายสีชมพูนะคะเดี๋ยวจะมาใส่กับกุญแจรถแม่อันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะกรรไกรตัดเล็บค่ะแต่อันนี้ไม่ใช่กรรไกรตัดเล็บธรรมดานะเป็นกรรไกรตัดเล็บที่มีแว่นขยายมาให้ด้วย
มัน
ใช้ยังไงเนี่ย
อ๋อมันมีแม่เหล็กด้วย
อุ๊ย
อ๋อ
เฮ้ย อุ๊ยแว่นขยายเนี่ยแม่มาดูลายมือได้ด้วยอ่ะแม่ก็อายุเยอะแล้วนะตาฝ้าฟางเวลาตัดเล็บนะคะบางทีเห็นไม่ชัดว่าแบบอุ๊ยจะโดนเนื้อหรือยังอะไรเงี้ยก็เอาแว่นขยายนี้ติดลงไปอุ๊ย
ปัง
เราสามารถไปติดกับกรรไกรตัดเล็บอันอื่นได้ด้วยนะไม่ใช่แค่เฉพาะอันนี้นะเพราะว่าเป็นแม่เหล็กใช่ไหมไหนมาลองสิเธอ
แต่
มา
ของเฌอแตมมันไม่ค่อยยาว
ยาว
แม่แบบเอานี้ไปมันยาวมากไม่
เอามือมา
เอานิ้วนางเอานิ้วนางยาวสุดแล้ว
เลย อุ้ยขยายจริงทุกคนเห็นกันจะแต่ไม่ถนัดอะสงสัยเราใหม่เรามือใหม่ถ้าโดนเนื้อก็ลองนะ
เอา
จริงๆแล้วเห็นชัดขึ้นมากเลยนะคะขยายใหญ่ขึ้นแต่ว่าแม่ไม่ถนัดเองอะต้องไปซ้อมเดี๋ยวต้องใช้บ่อยๆเดี๋ยวจี้ขอดูหน่อยเอาดิฟมาดูจีว่าตัดแล้วเป็นไงไม่ค่อยถนัดเอาออกสิ
เฌอแตมขอเอาอันนี้ได้ไหมไม่ได้นะโอ้
เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่ใส่ถนัดกว่าแม่ยังตาดีอยู่มั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปิดถุงจากไดโซครั้งนี้นะแม่ก็ไปซื้อของจำเป็นที่ต้องใช้มานะคะช่วงนี้โควิดกำลังมานะทุกคนเป็นไปได้ก็อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนนะคะหรือถ้าจำเป็นต้องออกไปไหนนะคะก็ใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ
แล้วก็อย่าลืมเสื้อนี้มาด้วยเสื้อหนู
<laughs> ซื้อที่สวมนิ้วใช่ไหมเวลาจะไปกดอะไรเนาะแล้วก็ใช้สเปรย์ล้างมือบ่อยๆใช้เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะเวลาไปโดนอะไรจับอะไรก็คอยล้างมือนะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่สบายกันเนาะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี่นะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe แล้ว บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ